ก็สันนิษฐานว่าตัวเครื่องตัวนี้ก็คือ การ์ด Input ของ ดี ซี เอส ซึ่งมี Output สี่ยี่สิบ ยี่สิบ โวลต์ เป็น power supply ต่อให้ตัว Conduct Transmitter สายบวกก็เข้าบวกเลย สายลบก็เข้าลบตามนี้ครับ เป็น ทู วาย ต่อแบบ ทู วาย มันก็จะรับสัญญาณ สี่ยี่สิบ เป็นทั้ง power supply แล้วก็เป็นทั้งตัวรับสัญญาณ output จากตัว transmitter ส่วนการต่อ connection ของ เซนเซอร์ ก็คือ สีขาวเข้า terminal สิบเอ็ด สีเขียวเข้า terminal สิบสอง สีดำที่ตรงนี้ใสจะเข้า terminal สิบสาม สีดำที่เป็น shield ของสาย จะเข้า terminal สิบสี่ สีแดงที่ใสจะเข้า terminal สิบห้า สีแดงที่เป็น shield จะเข้า terminal สิบหก